One day in สวนวชิรเบญจทัศสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปที่สวนวชิรเบญจทัศหรือสวนรถไฟค่ะ
ป้ายมันบังอ่ะ
อันนี้ตี้ออกจากบ้านตอนบ่ายโมงนะคะ เพราะว่านัดน้ำพริกไว้ตอนบ่ายโมงค่ะ แล้วก็นัดกันไว้ที่ยูเนียนมอลล์แล้วเดินไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เพื่อที่จะไปสวนรถไฟกันต่อค่ะ แล้วตี้ก็เดินลงรถเมล์นะคะ ไปทะลุ MRT ของยูเนียนค่ะ อันนี้กำลังเดินไปที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ไปรอเพื่อนๆตามที่นัดกันไว้ค่ะ และนี่แหละค่ะน้ำพริก buddy ในการทำงาน ส่วนอีกคนนะคะ ปอ เพื่อนสมัยตอนม.ต้นนะคะ ที่สนิทกันมากๆ สนิทกันแบบสนิทมาก ต่อไปนะคะ เราก็จะข้ามสะพานจากฝั่งเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงสุดของสะพานลอยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ถนนโล่งมาก อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไม แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะคะ แต่ก็ต้องเดินไปอีกนิดนึง ตอนนี้กำลังจะเดินลงสะพานลอยแล้วค่ะ เดินลงระวังกันด้วยนะคะ ระวังตกบันไดกันด้วยนะ และเราจะเข้าสวนรถไฟได้ก็ต้องเป็นคันนี้ค่ะ แล้วเราก็มาแวะซื้อน้ำกันนะคะครบเลยค่ะ 3 แก้ว และนี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ อากาศเย็นสบายสดชื่นมาก ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ส่วนผู้คนนะคะก็เข้ามากันเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยชอบมาตอนบ่ายกัน เพราะว่าแดดไม่ค่อยร้อนแถมอากาศก็เย็น แล้วเราก็จะเดินไปหาที่นั่งกันนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะเจอ และเราก็เจอแล้วค่ะที่นั่งที่แสนจะสบายแถมเย็นสุดๆไปเลย บรรยากาศก็คือชิลสุด ท้องฟ้าก็คือแจ่มใสสุด ว่าแต่มันเป็นอะไรของมัน หลังจากที่น้ำพริกทาลิปเสร็จนะคะ พวกเราก็ชวนกันไปปั่นจักรยานค่ะ เพราะว่าอยากไปชมบรรยากาศรอบๆของสวนรถไฟว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่จากที่ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิม แถมยังร่มรื่นกว่าเดิมด้วย แล้วเราก็มาถึงตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่เย็นสบายมาก ตอนขับจักรยานก็คือแบบลมตีหน้าก็คือแบบเย็นสุดๆไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีคนดีดค่ะ อีกคนก็ feel เกาหลีนะคะ สวยๆ cool ๆ อีกคนอะไรของมันก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนตี้นะคะ ก็ขับจักรยานมองรอบๆ ชมบรรยากาศ รับวิวกินวิว จนอิ่มมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือเริ่มแกล้งพวกมันแล้วค่ะ เพราะพวกมันนะขับช้าก็เลยขับแซงพวกมันเลย พี่ก็คือทำหน้างงไม่ไหวแล้วหนึ่ง ต่อไปเราก็จะได้เข้าสู่ธรรมชาติของจริงนะคะ ต้นไม้รอบๆก็คือให้ความสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ feel ธรรมชาติสุดๆ แต่ก็แอบกลัวนะว่าจะแบบมีตัวอะไรหรือเปล่า แต่ก็ปั่นต่อไปค่ะ
계속 내 곁에 있어. Take my hand, take my hand. 네가 있어 내가 위해 어디든 갈게.
และแล้วนะคะเราก็มาถึงจุดถ่ายรูปจุดแรกของเราแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าใครเป็นคนถ่ายรูป อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ต้นไม้ก็คือเยอะทำให้อากาศเย็นไม่ร้อนมากเท่าไหร่ แต่ก็แอบร้อนอยู่นะ เพราะว่าเหมือนฟ้ามันจะครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยอะแต่ก็แบบสวยมาก ถ่ายรูปก็คือสวยออกมาทุกรูปเลย บรรยากาศก็คือดีมาก ใครที่หาที่ถ่ายรูปแบบธรรมชาติแนะนำสวนรถไฟเลยค่ะ อันนี้คือสวยจริง
나의 여신
มองอะไรกันอะ
จากจุดเมื่อกี้นะคะ เราเดินตรงมาเรื่อยๆเราก็จะเจอตรงนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศดีไม่แพ้กันเลย เราไปดูวิวรอบๆกันเลยดีกว่าค่ะ
들어왔어. 너랑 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 단둘이 같은 꿈을 꾸고 싶어. 차가운 이 도시 위에서 Can't you be my lady? 딴 생각은 말고 baby 내 손을 꼭 잡아. 오직 너뿐이야. 하루 종일 너만 기다려도 좋아. Crazy 애타는 네 마음
ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่ฮอตฮิตมากสำหรับคนที่มาถ่ายรูปที่สวนรถไฟนะคะ คือทุกคนต้องมาถ่ายตรงนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คือมันสวยให้ feel เกาหลีมาก ก็คือชอบเหมือนกันแต่ไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะ เพราะว่าฝนตก
เซ็งหนึ่ง
และนี่ก็คือวิวรอบๆของสถานที่ตรงนี้นะคะ ลมก็คือเย็นมากนะคะ เพราะว่ามีน้ำตก
Baby girl 어둠 속을 밝혀준 네가 있기에 가벼운 발걸음 솜사탕 구름 위를 같이 걸어가더는 추위는 없어 계절은
君の虜になってしまえばきっと。
และถ่ายรูปหนึ่ง
และแล้วเรื่องไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นค่ะ หลังจากฝนตกจักรยานเหลือแค่2คัน เลยต้องเดินกลับ สภาพของคนที่ต้องเอาจักรยานมาคืนแค่2คันนะคะ ก็คือบ่นกันไม่หยุดเลยว่าแบบร้านพี่เขาจะว่าอะไรไหมที่มีจักรยานมาคืนแค่2คัน ก็คือมีคนหยิบจักรยานแล้วพวกเราไปค่ะทุกคน ก็คือไม่รู้ว่าใครหยิบไป เราก็เลยต้องเอาไปคืนแค่2คัน พี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้าน และนี่คือรูปที่เรามาฝากค่ะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ หรือว่าอยากกลับมาเที่ยวที่สวนรถไฟ อย่าลืมมากันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ